จีนนะคะจะไปพาไปชมวิทยายุทธของพระจากวัดเส้าหลินนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถทำลายสถิติของตัวเองด้วยการเดินไปบนผิวน้ำได้อย่างรวดเร็ว เป็นระยะทางไกลถึง 125 เมตรเลยทีเดียว ค่ะ
The monk from the Quanzhou Shaolin Temple
นี่ก็คือโฉมหน้าของ พระเส้าหลินองค์ที่ว่านะคะชื่อฉี่สีเหลียงค่ะก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเคยสร้างความฮือ
ran across the reservoir on Sunday in the city of Quanzhou.
ฮา
He completed the feat after 6 attempts.
ให้กับชาวโลกมาแล้วนะคะด้วยการเดินไปบนผิวน้ำด้วยความเร็ว
Performing
แล้วก็
workers installed a runway on the water's surface consisting of plywood boards that were less than 1 centimeter thick.
ไม่พลาดเลยสักครั้งเดียวนะคะ เป็นการทำสถิติของเขา ครั้งแรก และ มาในคราวนี้นะคะก็ทำสถิติอีกค่ะ เดินจากฝั่งหนึ่งนะคะ เกือบจะไปถึงอีก
The boards could clearly be seen sinking when others stepped on them.
ฝั่งน้ำหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ เป็นระยะทางถึง
He raised his arms to keep his balance,
125 เมตรแล้วก็พยายามได้สำเร็จ
focused his strength on his toes, and ran at a high speed.
ค่ะหลังจากที่พยายามอย่างนี้มาแล้วถึง 3 ครั้งนะคะ และครั้งสุดท้ายก็ สามารถเดิน
However, his first attempt was unsuccessful,
บนน้ำได้อย่างรวดเร็วนะคะ พระชีซีเลี้ยง
ending about two-thirds of the way down the runway.
บอกว่าเทคนิคของท่านนะคะก็คือต้องก้าวเร็วๆก้าวสั้นๆ
After resting for a bit,
นะคะ และก็ประสบความสำเร็จค่ะทำสถิติ
Shi tried again, but he fell once more,
ครั้งใหม่ของตัวเอง
just 10 meters away from the end of the runway.
ด้วยนะคะจากที่เคยทำเอาไว้ได้ไกลที่สุดถึง
Shi succeeded after his sixth attempt,
120 เมตรนะคะนี่ก็ เป็นความพยายามแล้วก็เป็นความสามารถค่ะ
completing the run in about 45 seconds.
พระชีซีเลี้ยงกว่าจะมา ทำแบบนี้ได้เนี่ย
He said the key to his eventual success was to focus his strength,
ต้องฝึก มานานถึง 10 ปีเลยทีเดียวนะ คะฝึกทุกวัน
run quickly,
นะคะ แล้วก็ต้องมี
and use what little buoyant force the boards could offer.
ร่างกายที่ แข็งแกร่งอย่างมากด้วยพระเส้าหลินนั้นใครๆก็ทราบดีนะคะว่ามี ความสามารถในการต่อสู้ป้องกันตนเองแบบกังฟู
Shi started to practice for this feat in 2005.
มีวิทยายุทธเยอะนะคะ
He ran a distance of 15 meters on water in 2009 and has continued to break his own personal records ever since.
ฝึกฝนร่างกาย อย่างหนักค่ะเพื่อใช้ร่างกาย แสดงความสามารถ พิเศษไม่ว่าจะเป็นวิชา ตัวเบา ห รือว่า ต่อสู้ด้วยอาวุธ
A monk who made headlines last year by running 118 meters across the surface of a water reservoir
แล้ว ก็ใช้ฝ่ามือเนี่ยทำลายอิฐได้เป็นตั้งๆ โดยที่มือไม่แตก มือไม่หักค่ะ นี่ก็เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคลค่ะ
established a new personal best of 125 meters on August.